สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกับเอิร์ธรถบ้าน มาพร้อมกับ Toyota Camry ปี สองพันหก สีบรอนซ์เงินนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้มีดียังไง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธรถบ้านครับ สนใจรถผมใช่ไหม ไปดูกันเลย มาดูรอบคันกันนะครับ ทุกคน รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆ เงางามทั้งคันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เคยทำสีรอบคันมาแล้วนะครับ แต่ว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่เคยน้ำท่วมอะไรทั้งสิ้น รถคันนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผม สติกเกอร์ K-Motor เดิมๆ ยังอยู่เลยนะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันเลย รถสวยครับ เงางาม ตำหนิไม่มีเลยนะครับ ตำหนิคันนี้ไม่มีเลย และอีกอย่างที่น่าสนใจในรถคันนี้ก็คือว่าคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless คืออะไร เวลาเราจะเข้ารถนะครับ เราสามารถเอามือตรงเนี้ยให้เปิดประตูได้เลย ระบบก็จะปลดล็อก กระจกก็จะกางออกอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วและเวลาเราลงรถแล้วจะล็อกก็คือกดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวปุ๊บ รถก็จะล็อกและกระจกก็จะพับอัตโนมัติเลยนะครับผม ครับผมภายในนะครับคันนี้เป็นภายในเบาะหนังสีครีม พร้อมด้วยลายไม้หรูๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม เบาะหนังคันนี้เป็นเบาะหนังรูนะครับ พร้อมด้วยเบาะไฟฟ้า สามารถปรับได้ เดินหน้าถอยหลัง ปรับเอนได้นะครับ แล้วก็ดันหลังมีพร้อมเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction มี option ครบๆเลย สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ ปิดแอร์ได้ตรงนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี Cruise Control ด้วยนะครับ Cruise Control เอาไว้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกล และรถคันนี้ยังมีอ่า memory เบาะด้วย แล้วก็มี parking sensor เตือนการชนสี่ทิศทางเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคอนโซลกลางกันเลยนะครับ คอนโซลกลางอันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เครื่องเสียง Navigator เดิมๆจากโรงงานเลย สามารถดูแผนที่ได้ แล้วก็คันนี้เป็น Air Auto อิสระแยกซ้ายขวานะครับ เป็นระบบ plasma cutter สามารถกรองฝุ่นกรองกลิ่นอะไรได้ดีเลยนะครับ และรถคันนี้ก็ยังมีเบาะเป่าลมด้านหลัง เป่าลมตรงนี้ครับ เป่าลมตรงตรงก้นแล้วก็เป่าลมด้านหลัง มีม่านหลังด้วยครับ นี่เป็นไฟหลังคานะครับ แล้วก็ไฟที่บังแดด เดี๋ยวไปดูเบาะด้านหลังกันเลยนะครับผม เบาะหลังเดิมๆนะครับ อีกออปชันหนึ่งที่น่าสนใจคันนี้คือ รถคันนี้มีม่านข้างด้วยครับทุกคน เอาไว้เวลากันแดด เวลาเดินทางไกลสำหรับคนนั่งโดยสารด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ นี่แผงประตูสวยๆเลยครับ ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรเลย เบาะหนังข้างหลังก็เป็นเบาะหนังรูนะครับ ซึ่งเบาะหนังรูเนี่ยผมบอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีมาก ไม่ไม่ร้อนเลยครับ นี่เป็นที่พักแขนขนาดใหญ่นะครับผม ที่วางแก้วน้ำ แล้วออปชันอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือตรงนี้ นี่เราสามารถเปิดแล้วก็เอาของจากด้านหลังได้เลยง่ายๆเลยนะครับ เวลาฝนตกหรือเวลาเราร้อนเนี่ยเราไม่ต้องเดินไปเปิดฝากระโปรงหลังเลย เราสามารถเปิดหยิบของเล็กๆน้อยๆได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีแอร์แถวหลังด้วยนะครับ แถวแถวหลังด้วย แล้วก็มีไฟตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ฟังเลยนะครับ นี่ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงเครื่องนิ่งเงียบมากๆเลยครับทุกคน เหมือนรถใหม่เลยครับ จอตัวนี้ก็เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ สามารถสัมผัสได้ แล้วก็มีแผนที่ นี่ นี่ครับ ออปชันที่ผมบอกคือเบาะ เบาะปรับเป็นลมนะครับผม สามารถระบายความร้อนได้ทั้งคู่หน้าเลย เวลาแบบ ขับกลางแดดร้อนๆอะไรเงี้ย แล้วก็มาปรับตรงเนี้ย มันช่วยระบายความร้อน ของตัวเราได้ดีมากๆเลยครับ แอร์คันนี้ผมบอกเลยว่าแอร์เย็นเร็วมาก เปิดประมาณไม่เกินห้าวิเย็นทั่วทั้งคันแล้วครับ ระบบแอร์ Camry เป็นระบบแอร์ที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ สามารถปรับโทนได้ครับ มันมีสามโทน โทนสีแดง โทนสีขาว แล้วก็โทนสีฟ้า และสามารถ dimmer ได้ด้วยครับ dimmer แสง dimmer แสงได้จากตรงนี้เลยนะครับผม ปรับลดแสง นี่ นี่ตรงที่ผมบอกว่า อ่า พวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับ อ่า เพิ่มลดอุณหภูมิแอร์ได้นะครับ นี่ กดตรงนี้ นี่เป็น ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสาม องศา แล้วเราสามารถกดปิดได้เลย ปิดได้จากตรงปลายนิ้วเลยนะครับ หรือสามารถกดเปิดก็กดตรงออโต้นะครับผม นี่ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับ กดครั้งเดียวลงหมดเลย ขึ้นหมดเลยครับ เป็นทั้งสี่บานเลยนะครับ และคันนี้มีกระจกตัดแสงออโต้ ซึ่งเป็นออปชันที่ดีมากๆเลย กันแยงตานะครับ ตรงนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้า กดปุ๊บก็สามารถขึ้นได้เลยครับผม หรือว่าเวลาเราเราจะถอยหลังนะครับ สมมติเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ม่านหลังตรงนี้ก็จะลงเลยนะครับ นี่ออปชันดีมากๆเลยครับ นี่เป็นภายในนะครับผม ลายไม้ คอนโซลสวยๆ ไม่มีแตก ไม่มีเหนียวเลยนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเปิดได้สามที่ที่ หนึ่งเปิดจากในตัวรถ สอง เปิดจากปุ่มที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ นี่ และสามกดปุ่มนี้ค้างไว้ สลักก็จะเด้งออก นี่ครับด้านหลังกว้างขวางสะดวกสบายครับ คันนี้เป็นแก๊สถังแคปซูลนะครับ รถเดิมๆเลยครับ ตะเข็บเดิมโรงงาน ทุกอย่างเดิมๆเลยครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน บอดี้เดิม ซอกเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลย กุกำมะหยี่ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ไม่เคยถอด กุสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซุ้มโช้คกัน ซุ้มโช้คเดิมๆ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ ไฟหน้าสติกเกอร์ยังอยู่เลย คานเดิมๆ ไม่มีทำสี ไม่มีเคาะ ไม่มีดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น คานเดิมๆจากโรงงานเลยครับ สติกเกอร์อยู่ทั้งสองข้างนะครับ ซุ้มโช้คเดิมๆ จากโรงงาน เม็ดอาร์คอยู่ครบ แอล อาร์ อยู่ครบ เดี๋ยวมาดูฝากระโปรงกันนะครับ ฝากระโปรงเหรียญบาทยังอยู่ครบเลยครับ ซีลเดิมโรงงานนะครับผม ดูซีล สติกเกอร์เดิมโรงงาน เม็ดกลมๆเลยนะครับ สติกเกอร์ปลอดภัย อยู่ครบหมดเลยครับคันนี้สติกเกอร์เดิมโรงงาน โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับกันเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเลย สตาร์ทเครื่องแค่กดเหยียบเบรกนะครับแล้วก็มีกุญแจอยู่ในรถก็สตาร์ทได้แล้วเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ท เครื่องยนต์ก็จะติดแล้วนะครับผมเครื่องยนต์นี่เดินนิ่งเดินเรียบมากๆเลย แอร์กดตรงนี้ เย็นฉ่ำมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับผม ข้อดีของเครื่อง สองจุดสี่ นะครับคืออัตราเร่งดีมากๆเลยเครื่องเดินนิ่ง เดินนิ่ง เกียร์เข้า smooth มากๆเลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้ไม่มีดังเลยนะครับผม เลี้ยวซ้ายสุด ขวาสุดไม่มีดังเลยครับ ช่วงล่างคันนี้นุ่มนวลครับเหมาะกับการเดินทางไกลมากๆเดินทางไกลประมาณ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยโลกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพสุราษฎร์ไม่มีเหนื่อยนะครับรับประกัน เลี้ยวขวาไม่มีดังเลยครับ เกียร์เปลี่ยน smooth มากๆเกียร์หนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่ ไม่มีกระตุกเลยครับ เข้า smooth ทุกเกียร์เลย ไม่มีเสียงหอนไม่มี เสียงอะไรมากวนใจใดๆเลย ความร้อนนิ่งๆครับรถติดขับทางไกลใช้รอบสูงๆ เหยียบความเร็วยังไงความร้อนก็จะอยู่ประมาณนี้ตลอด ขับดีครับทุกคน ถ้าทุกคนได้ลองขับก็จะชอบครับ
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เปิดเพลงมาครับผมได้เลยคันนี้นะครับอย่าบอกอีกอย่างหนึ่งเป็นจอทัชสกรีนนะครับผม กดตรงนี้แล้วก็สามารถมี navigator เปิดเพลงก็แค่กดปุ่มตรงนี้เลย เพิ่มเสียงตรงนี้ได้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มลดเสียงได้เลย
เจอกันครึ่งหลังค่ะคือฟริไทยกับแดนแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เนาะเราจะได้พูดคุยกับน้องไกรสกาวเก้านะคะกับการสัมภาษณ์ซิงเกิลใหม่ล่าสุดในโปรเจกต์ Switching Voice อยากให้รู้ว่ารักเธอเพลงเพราะมากแล้วก็ทำได้ดีมากๆพร้อมพูดคุยกันนะคะก่อนอื่นเลยคุณผู้ฟังค่ะมาอัปเดตกิจกรรม
สำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจสามารถดูรถได้ที่ซอยกันตนาบางใหญ่นนทบุรีหรือว่าอยากจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก แปด แปด หรือว่าใครอยากจะดูรูปภาพข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แวะเข้ามาดูรถกันเยอะๆนะคะ